สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะก็อยู่ใน patch ปกติของเรา 0.9.27b แล้วเราก็จะมาสุ่มตัวละครกันนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Ripper ของเราขึ้นมาแล้วฮะ ขึ้นเป็น Diamond แล้วนะ <laughs> จาก 70 ดาวอะขึ้นมา คือมันก็ขึ้นมาได้ แต่ช่วงนี้ผมกลายเป็นว่าติดมากๆเลยนะ ติดคอนสตันนะติดเหลือเกินนะ เพราะว่าผมไต่ rank มาได้เพราะว่าคอนสตันกับถุงมือของเขานั่นเองนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะได้ตัวอะไรออกมา เพราะฉะนั้น เบอร์เซอร์เกอร์ฮะ เบอร์เซอร์เกอร์มาเลย แล้วก็เอานี้มาแล้วกัน เดี๋ยวผมวางของแป๊บนึงนะ รู้สึกจะได้ของฟรีมาเยอะฮะ ตานี้ ของฟรีเยอะไปไหนเนี่ย รู้สึกจะซื้อของได้เท่านี้ reroll หนึ่งทีมีอะไรน่าสนใจไหม มีโล่เหรอ มีโล่อ่ะเดี๋ยวผมซื้อโล่ไว้อันนึง แล้วไปกันต่อครับ ในเมื่อมีขวานมาเล่นขวานไปเลยนะฮะ แล้วขวานเนี่ยมันก็เหมาะจริงๆนะ เหมาะกับสาย rune น่ะ สาย rune จริงๆ เหมาะจริงๆฮะ ตี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขวานเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 รู 5 ช่องใส่นะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่เล่นสาย rune เราอยากเล่นสายอื่นนะฮะ อย่างเช่นสายน้องหมา สาย ทั่ง แต่ทั่งอะผมคิดว่าไม่เหมาะ เพราะมันเป็นอาวุธแค่ชิ้นเดียว ทั่งมันเหมาะกับอย่างอื่นเนาะ หรือสายน้องกวาง แต่สายน้องกวางตัวนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่า เขา จะว่าไงดี ติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คือสายน้องกวางอ่ะมันเหมาะกับสายเวทฮะ มันเหมาะกับสายเวทก็เลย ไม่ค่อยเหมาะกับขวานเท่าไหร่ อาจจะเหมาะสาย rune แต่ถ้าเล่น rune กับน้องหมาเนี่ย เตรียมซื้อกล่องของขวัญได้เลยฮะ2กล่องฮะ2กล่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะไม่มีอะไรใส่ช่องมันเนาะ คือผมมองว่าไอ้พวกรูสวมใส่อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ย มันเป็นของฟรีที่สมควรใช้นะ <laughs> ของฟรีที่สมควรใช้มันเป็น สถานะพิเศษขึ้นมาที่มันสมควรใช้ฮะ ฮะ แล้วก็มี Corrupted Crystal มาแล้วฮะ1ปุ๊บ reroll หนึ่งที เอานี้มาฮะ หมอนข้างครับ หมอนข้างเพิ่ม Max Stamina ฮะ มันเป็น item ที่ดี <laughs> บอกได้แค่นี้ฮะ มันเป็น item ที่ดี ตีฝ่ายตรงข้ามก็มีโล่เนี่ยเขามีโล่เขามีเกราะฮะ ตีของเราเอาค่อยๆนวดไปฮะ damage เท่าไหร่เนี่ย10หน่วย 10หน่วย 11หน่วย ฝ่ายเราเหลือครึ่งเดียว เราเหลือครึ่งเดียวฝ่ายตรงข้ามตียังไม่เข้าเลยฮะ ตีไม่เข้าโทเทมเขาฮิวแรงมากเลยนะ โอเค แล้วเอาอะไรมาอีกเนี่ย เอา just stat มาแล้วกันฮะ เป็น item หนึ่งที่กินง่ายใช้ง่ายเนาะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ reroll หนึ่งที เอาช่องมา ช่องมาเหลือตัง2บาท ผมเอาถ่านมาแล้วกันฮะ ถ่านมาแล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีหอกเรามีโล่ 25 หน่วย แทงทีหนึ่งหายหมดแล้วฮะ หายหมดแล้ว ตีแล้วหอกเขาแม่นไหมเนี่ย 85% นะ เนี่ยเขาเล่นนะเขาแทงแม่นแม่น ดูนะ ดูลงหอกเขาจะมิดสักกี่ทีอะเอามีมิดด้วย มีมิด ตี ตีอ๋อชนะได้ฮะ ชนะได้ โอเค มีช่อง เดี๋ยวนะ ผมต้องเอานี้มาก่อนฮะ ช่องอันนี้มาอีกหนึ่ง reroll หนึ่งที่ ขวานอยู่ตรงนี้ฮะ ขายอะไรดี ขายนี่ไป 2 บาทซื้อขวานมาเลยฮะ ซื้อขวานมาปุ๊บ อันนี้วางไว้ตรง วางไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้ว เดี๋ยวนะ ผมเอา customer card มาฮะ แล้วไปกันต่อครับ เดี๋ยววันนี้เล่นสาย rune แล้วกันนะฮะ เล่นสาย rune เดี๋ยวผมซื้อ customer card สัก 2-3 อันแล้วกัน เผื่อว่านะฮะ เผื่อว่าเราจะได้ rune ออกมาใช้กันนะ ตี ส่วนไออุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่หานะ เดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่ไปเลย funny bag ฮะ funny bag ไปแล้วอาจจะมี oil lamp เยอะๆหน่อยฮะ ตี โอ้โห ฝ่ายตรงข้าม ก็มีดูดเลือดเยอะขึ้นไปหน่อยนึง อ่ะ แล้วก็ เอานี้มาก่อน แล้วก็เอาขวดนี้มา ล็อกชุดเกราะไว้ฮะ จะว่าไปเรา battle rage เราไม่มีชุดเกราะเนาะ เออ มีชุดเกราะฮะ เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ใช้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามฮะมี <laughs> Magic Staff แล้วเขามีบลูเบอรี่ฮะ เมื่อมีบลูเบอรี่เนี่ยเขาสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้นะฮะ ขวานผม damage อ่ะ ตีทีหนึ่งบวก2ตีทีหนึ่งบวก2ฮะ ตี ตี แล้วเราตีเขาไม่เข้า เราโดนน้ำแข็ง โดนน้ำแข็ง ตีวาย <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วฮะ เอาอะไรมาก่อนดี เอาชุดเกราะมาก่อนแล้วกันฮะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมรวมกับชุดเกราะไปเลยฮะ รวมชุดเกราะไปเลย ผมไม่รวมแล้วเพราะว่า เอ้ย ไม่รออันนี้แล้ว Forging Hammer ฮะ ไม่รอ Forging Hammer ไปแล้ว เอ้ย พูดอะไรเนี่ย ไม่รอ Forging Hammer แล้วฮะ เพราะว่า Forging Hammer มันไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นขอเกราะมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้เกราะมีอยู่100กว่า ฝ่ายตรงข้ามมีฮีโร่ long sword ฮีโร่ long sword ฮะ ตีมีหมูอีก3ตัว damage เท่าไหร่24 24 39 อ๋อ อย่างน้อยๆเราก็มีไอ้นี่ มี Corrupted Crystal ฮะ แล้วก็เอา อย่างน้องหมาก็ถูกอะตอนนี้ช่องเรามีเยอะ แต่ผมเล่น rune แล้วกันฮะ rune มา หมามา เอานี้มา แล้วก็ reroll หนึ่งที เอาช่องมาฮะ ช่องมานี้รวมกล้วยไป ล็อกกล้วยไว้ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมี Forging Hammer <laughs> เราไม่เห็นจะมี ความเร็วเราเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย 0 3 โอเค ลดประมาณ 0.4 อ่ะ ลดมา 0.4 ตอนนี้เรามีเกราะฮะ มีเกราะแต่ไม่มี stamina มีเกราะแต่ไม่มี stamina โอเค เราเปิดขวด เปิดขวดได้เท่าไหร่ <laughs> เปิดขวดก็ได้หน่อยเดียวเอง เออ อ่ะ เดี๋ยวผมเอา oil lamp มา เอาช่องมาเพิ่ม เอากล้วยมาฮะ กล้วยมา ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน แต่เราเล่น rune ไง เราเล่น rune ฮะ อันนี้มาอีก แล้วก็ นี่วางนี้ แล้ว ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีมังกรตุ้งแช่ฮะมังกรตุ้งแช่เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเขาแรงมากๆแล้วของเราก็แรงแรงไม่เท่าดูดิเขา damage 30นะของเรา28อยู่เลยฮะตีแล้วเขา heat ยิ่งมี heat เขายิ่งแรงมี heat ยิ่งแรงฮะตีเกราะเราแตกไปแล้วฮะขออีกที เห็นมันนิดเดียวเองฮะ ขอนิดเดียวเองแล้วก็เอาอะไรมาดี เอาอะไรมาดีHoly Item <laughs> Holy Item Holy Item ฮะจะว่ายังไงดีตอนนี้คือเราไม่ได้แบบมีความสามารถในการเพิ่มความเร็วหรืออะไรสักอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะซื้อมาเป็น Buy the Holy Light มาแล้วกันนะ Buy the Holy Light มาแล้วก็ Forging Hammer ไม่เอาแล้วฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอานี้มาดีกว่า โอเคนี้วางไว้ตรงนี้เอามาก็ได้ <laughs> เอามาก็ได้แหมอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ถ่านอยู่ตรงนี้แล้วไปกันต่อครับ เอา Forging Hammer มาเอามา <laughs> เอามางั้นแหละ เอามางั้นแหละอย่างน้อยๆเขาก็ไม่ต้องใช้ stamina นะฮะให้มันเคาะไป ให้มันเคาะไปฮะ damage 11ก็เคาะไปก่อนเคาะปกเป๊กปกเป๊กอะไปตี พอดีว่ามันชั่งใจฮะเผื่อเราได้ rune ช้างมาเยอะฮะตีขออีกทีนึงว้าว อย่างแรงอะแรงเลยฮะจริงๆด้วยฮะตอนนี้ผมได้ rune นะ เอา rune ช้างมาเอา rune ช้าง Forging Hammer ตี3วิกว่านี้ 1.8 งั้นเรา rune ช้างมาใส่ไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ถ่านหมดถ่านเหลือตั้งบาทหนึ่ง ผมอยากได้ถ่านอะซื้อนี้มาปุ๊บวางไว้ตรงนี้แล้วไปกันต่อครับ ตอนแรกว่าจะเอา rune ช้างมาใส่ที่ Forging Hammer ฮะแต่ประเด็นคือ Forging Hammer มันตี3วิกว่า <laughs> ขวานมันตีไวกว่าฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาใส่ขวาน ตี ตี ตีอุ้ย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 เลือดเราหายเลือดเราหายฝ่ายตรงข้ามแรงกว่าฝ่ายตรงข้ามใช้อะไร <laughs> อ๋อเขามีเกราะเยอะ <laughs> เขามีเกราะเยอะเกราะเราไม่พอฮะแล้วเรามี ไอ้ยะไอ้ยาเอานี้มาฮะ ตราใบไม้ครับตราใบไม้รูนนก เหยี่ยวฮะขายนี้ไปล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วเรามีไอ้นี่ป่ะ มีมานาใช่ไหมไม่มีนี่เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ ดาววางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ฮะไปกันต่อครับ เดี๋ยวกล่องของขวัญนี่อาจจะต้องขายทิ้งแล้วล่ะ <laughs> ตีฝ่ายตรงข้ามมี rapier ฮะแล้วเขามี Blood Harvester ฮะเปิดอมตะแล้วเรามีมานามาจากไหนเนี่ยอ๋อมาจากนี่ ตี ไหนอ๋อจากนี้ จากรูนนี้ฮะตีเราคลิได้ขออีกทีนึง ว้ายตอนนี้เราคลิได้แล้วฮะตอนนี้เราคลิได้แล้วเดี๋ยวเอามงกุฎมาก่อน reload หนึ่งทีผมต้องการช่องฮะนี่ไง พูดถึงช่องช่องก็มาเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้วางไว้นี่ฮะแล้วก็ รวมเป็นมงกุฎเลยไหม ถ้ารวมเป็นมงกุฎแล้วไงต่อ รวมเป็นมงกุฎแล้วเขาบอกว่าใช้ mana 10 หยดในการสร้างอมตะนะฮะ สร้างอมตะ 2.5 วิแล้วก็ heal 5 protect 1 debuff สำหรับการรีมูฟนะ ก็ดีฮะ ตอนแรกผมว่าจะขายกล่องขวัญทิ้งตอนนี้รวมไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ อันนี้ใส่ rune ครบยังครบหมดแล้ว ครบหมดแล้ว เดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ reroll 1ทีอันนี้ก็น่าสนใจ แต่เราได้เม็ดใหญ่ไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้นไม่เอาแล้ว ล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราต้องหา mana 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 มีโล่อยู่ 160 หน่วย 160 หน่วยฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีธนู Poison Ivy ฮะ เขาเล่น Poison Ivy เรามีค่า luck อยู่ตอนนี้ cri 37%ขออีกทีนึง โอ้โห เหลือหัวใจแค่ดวงเดียวฮะ หัวใจแค่ดวงเดียว แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ mana เรายังคงไม่มีฮะ reroll 1ทีขอถุงมือมาแล้วกัน ถุงมือมา หยิบอันนี้มา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอาถุงมือวางไว้ตรงนี้ฮะForging Hammer เอาไง เอาไงเรา เอามา craft สิครับ craft ไปเลย แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ เอากล้วยมาวางไว้นี่ฮะ แล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นคาตานะฮะ คาตานะ แต่เขา trigger ช้านะ trigger ช้า เขาได้จะเพิ่ม damage ค่อนข้างช้า เรา cri ไป 40 อ้าว เราเปิดตี ตีไปเรื่อยๆฮะ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวด Battle Rage เรายังไม่เปิดฮะ ตี 75 เปิดอมตะก่อน ตี <laughs> นี่ขนาดเรายังไม่ Battle Rage นะเนี่ย ขนาดเรายังไม่ Battle Rage ฮะ แล้วก็เอานี้มาอีกอันนึงฮะ วางไว้ตรงไหนก็ได้ เอาวางไปก่อน วางไปก่อน ทำไมอย่างนั้น ทำไมงั้น ผมซื้อมาเพื่อเพิ่ม max stamina ของเราเท่านั้นนะฮะ เท่านั้นจริงๆ เอานี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที มีอันนี้ด้วย มีแครอท แครอท แครอท เอาแครอทมาฮะ แครอทมา แครอทมาวางไว้แถวๆนี้ก่อนฮะ reroll หนึ่งทีบลูเบอรี่ฮะ อยู่ตรงนี้ เอามาเพื่อเปิดอมตะครับ แล้วไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นมังกร อุ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย เหลือหัวใจดวงสุดท้ายฮะ เกราะเรา150หายไป100ตอนนี้หมดแล้วฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเกราะ57 ตี เปิดอมตะ Battle Rage ฮะ Battle Rage เปิดอมตะหน่อย 90 เปิดอมตะแล้ว ขออีกทีนึง ว้า <laughs> ดีนะเปิดอมตะทันนะ ดีนะเปิดอมตะทัน อ่ะ มี เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติผมซื้ออันนี้มาด้วย อ่ะ ซื้อนี้มาอยากได้อันนี้เหมือนกัน แล้วซื้อบุ อันนี้มาฮะ เดี๋ยวผมต้องจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ ได้น่าจะได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้มีบลูเบอรี่มี mana orb ฮะอย่างน้อยๆเราก็มี mana นะน่าจะมี mana ทันใช้นะฝ่ายตรงข้ามมีดาบใหญ่ฮะดาบใหญ่เราตีเราเปิดอมตะก่อนนะเปิดอมตะก่อนหมดแล้วฮะหมดแล้วเราตีเร่งไปเร่งไปตอนนี้ Battle Rage เรายังไม่เปิดฮะยังไม่เปิดยังไม่เปิดเปิดแล้วฮะแล้ว เราสามารถจำกัดมาสั้น กำจัดนะกำจัดฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนเปิดอมตะได้นี่ผมว่าดีมากเลยนะฮะเอานี้วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ฮะนี้วางไว้นี่อันนี้วางไว้ตรงนี้ไอ้ customer card ขายไปฮะ reload หนึ่งที อยาก <laughs> ชีตมา wave นี้เดี๋ยวอันนี้ผมมาวางไว้นี่แล้วกันอันนี้เขาบอกใส่ชุดเกราะแล้วเกิดอะไรขึ้น ชุดเกราะแล้วเขาบอกว่าจะป้องกัน damage จากอาวุธเนาะอาวุธทุกชนิดแหละเอ้ยไม่ทุกชนิดดิทั้งกายภาพระยะใกล้และระยะไกลนะ7แต่ผมจะเอามาวางไว้ข้างล่างแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ป้องกันการ stun 10% ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใส่ไปก่อนนะแล้วก็ reload หนึ่งทีมีอะไรใช้ไหมไม่มีถามว่าแครอทผมเอามาทำอะไรนะฮะแครอทหลายๆคนอาจจะงงทำไมหยิบแครอทมา แครอทตัวนี้นะเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีค่า luck อยู่4หน่วย 4หน่วยนะฮะมีโอกาส 55% ที่เขาจะสร้าง Empower ให้นะฮะก็ยังไงเราก็มี luck เกิน4หน่วยอยู่แล้วนะครับจากตาไปไหมจะว่าไปเราไม่มีปลอกคอเลยเนาะอยากได้ปลอกคอฮะ อยากได้ปลอกคอเหมือนกัน ตีอ้าวยังไฟตรงข้ามมามี rapier แล้วก็คาถามังกรลดความเร็วเหลือ 0.5 ฮะก็เราเหลือ100เราตีเขาเข้าไหมเนี่ยเลือดเขามีอยู่400ฮะตีไป cri 45 45ปุ๊บเราตีอีก cri อีก45เดี๋ยว damage ขึ้นไหมเนี่ยโค cri 60 cri 60ปุ๊บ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 ตี stun ด้วยฮะ เหลือ100กว่าเรา cri ไป130 152เฮ้ย ไม่ธรรมดาเกิดอะไรขึ้น Empower ขึ้นมา14หน่วย14หน่วยฮะ damage ขึ้นมาขนาดนี้เลย สูงจริงฮะแล้วตอนนี้เราเปิดอมตะไปกี่ทีแล้วเนี่ยน่าจะครั้งเดียวน่าจะครั้งเดียวกำลังเปล่งแสงอยู่ฝั่งนี้ฮะอันนี้น่าจะยังไม่ได้ทำงาน การที่รวมมงกุฎนี้ดีนะฮะเพราะว่ามงกุฎตัวนี้เขาจะฮิวเราด้วยนะ5หน่วยแล้วก็5หน่วยเนาะทุกๆ 1.5 วินาทีแล้วก็ป้องกัน debuff ที่ถูกลบด้วย1อย่างนะฮะ1 หน่วยทุกๆ 1.5 ก็ถือว่าดีแล้วก็เปิดอมตะได้นานขึ้น 0.5 ด้วยนะฮะมงกุฎนี้แค่2วิตัวนี้0ไอ้ 2.5 แต่มงกุฎนี้ดีกว่าไอ้ดีอย่างหนึ่งที่เขาสามารถที่จะลบ debuff ปิดตาได้ด้วยนะฮะแต่นี้เขาป้องกันการลบ debuff ไอ้ลบ buff ของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันยังต่างกันอยู่นะฮะสอนนี้ต่างกันอยู่นิดนึงโอเค wave สุดท้ายฮะ wave สุดท้าย Fanny Bag ออกมา1อัน reload 1ทีอันนี้ออกมา เอาไปใส่อะไรอ่ะ คือมันเหมาะนะมันเหมาะแต่มันไม่รู้จะไปใส่อะไรฮะไม่รู้จะไปใส่อะไรนี้ตาเลือดก็ดี ตาเลือดก็ดีมีช่องแล้วนะเรามีช่อง ผมอยากได้ funny bag มีมาฮะเหมือนสั่งได้ ดั่งใจอันนี้วางตรงนี้นี่วางไว้นี่นี่วางไว้นี่ฮะแล้วก็จะว่าไปช่องมันเหลือแปลกๆนี่มันต้องเหลือทั้งแถบเลยนี่ เหลือทั้งแถบเลย <laughs> เหลือทั้งแถบเลยเอาไงดีเนี่ยขวดยานี้1ขวดขายไป อันนี้วางแทนอะไรได้บ้าง แทนอะไรได้บ้าง วางแทนอะไรไม่เห็นจะได้ <laughs> ซื้อมาทำไมก่อน จะว่าไปคือช่องมันเหลือเนี่ยผมลืมไปแล้วนั่นเนี่ยดูดิ ช่องเหลือทั้งแถบเลยอะตรงเนี้ยผมนึกว่ามันตันแล้ว เอาไงดีไม่เป็นไรฮะขายไปแล้ว reload หนึ่งทีมีตราคีมาอีกแล้วคริมา คริมาผมอยากได้อยู่นะเอามาใส่ค้อนแล้วกันฮะอันนี้ขายไปแล้ว ไปกันเลยฮะพอแล้วฮะ wave ที่18ครับ ต่อให้เขาแถวหนึ่ง <laughs> ไฟตรงข้ามฮะมี rapier ด้วยมี ripsaw ด้วยฮะแล้วเขามีเดี๋ยวนะเขามาเร่ง damage อะไรอ่ะเขามี stun นะแล้วเขามีมีดอ๋อเขามีนี่วิลเลียนซอสฮะวิลเลียนซอสปุ๊บเราเปิดมาตาฮะฝ่ายตรงข้ามเปิด battle rage เราตีโดน golem มา0 0 0 0 0แล้วเขายังเปิด battle rage ไม่เลิกเราตีไป30 30เราเปิดอมตะครั้งที่2ฮะอมตะครั้งที่2เราตี ตีตีสะสมไป cri 45แล้ว cri 77ปุ๊บเปิด battle rage ฮะไปตรงข้ามเปิดเกาะ150หน่วย150หน่วยเราตี ตีตี cri 3ตีเขาอีกทีนึง <laughs> มันนิดเดียวจริงๆนะคือเราตีทะลุเกาะเขาได้นะ โอกาส 80% นะ 80% เอ้ยเดี๋ยวนะดอกสุดท้ายเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราคลีไปแล้วนะเกือบแล้วอ่ะดูดิ เหลือ3 3อ่ะ3อ่ะ <laughs> คือมัน ดาบนี้มันไม่ตายอ่ะ แล้วเราโดนอะไรเนี่ยวิลเลียนซอส damage เขา18 18หน่วย ดูดิคือแบบเขาโดนดาบสุดท้ายของเขาเหมือนประมาณว่าขวานผมสับเข้าไปแล้วเขาแทงมีดสวนกลับมา จบไม่ได้ฮะ จบไม่ได้ แอบเสียดายอยู่ฮะ เสียดายเสียดายเสียดาย อ่ะโอเค ไม่เป็นไรฮะไปที่ History กันฮะ History 1 2 3 4 5 6เราไปแพ้ต้นเกมซะเยอะนะแต่เรายังเหลือชีวิตนะ1ชีวิตฮะยังเหลือด้วยแล้วเราก็ต่อให้เขาเนี่ยทั้งแถบ <laughs> วางของก็ไม่ครบโอเค ไฟตรงข้ามฮะมี Poison Navy ฮะแล้วก็บัตรทอนครับ บัตรทอนแล้วเขามี regen ไหมล่ะ ประเด็นคือเขามี regen หรือเปล่าแต่เขามีหนามฮะเขามีหนามมาเพิ่ม damage ให้เขาไม่จำเป็นต้องมี regen นะฮะตี เกราะ60เราเปิดไปเปิดอมตะก่อนฮะเราเปิดอมตะปุ๊บเราโดนนวดฮะโดนนวดปุ๊บปุ๊บฝ่ายตรงข้ามเลือด600กว่าแล้วฮะเขามีหัวใจอยู่4ดวงอะ ตีเราคลีไป126คลีตีอีกตีอีกโล่เราหมดแล้วขออีกทีนึงโอ้โห damage เป็นร้อย damage เราเป็นร้อยฮะคลี47เปอร์หัวใจเขาเปิดไปแล้ว2-3ดวงอ่ะ เขาซื้อมาไม่4ดวง <laughs> เยอะมากๆฮะหัวใจ4ดวงดวงหนึ่งเพิ่ม max เลือดให้100หน่วยเลยนะ ของเรามีแค่ดวงเดียวเองฮะ เนี่ยเขาบวกเพิ่มอ่ะ400เลยนะ400เพราะว่าตัวนี้มัน buff ขึ้นมาก่อนหน้านี้มันจะเพิ่ม max เลือดแค่90หน่วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ90หน่วยฮะโอเคไปกันต่อครับลดความเร็วเหลือ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามมีคาตานะกับ Magic Staff ฮะกำลังจะรวมเป็น Unhealing แล้วเขามีตัดเลือดแล้วเรียบร้อย <laughs> ตีเกราะของเขาแต่สายเนี้ยสายมูนอ่ะเป็นสายที่เกราะเยอะมากๆเลยนะฮะ เป็นสายหนึ่งที่เกราะเยอะมากโดยที่แบบว่า ใช้เขาเรียกอะไรใช้อุปกรณ์น้อยอ่ะผมมองว่าใช้อุปกรณ์น้อยฮะตีเกราะเขายังไม่แตกฮะเขาฮิวขึ้นมาแล้ว ฮิวขึ้นมาแล้วเราตีเราเปิดอมตะครั้งที่2ฮะ ครั้งที่2เอาเรานวดไปก่อนนวดไปก่อนเกราะมันแตกยังเนี่ยยังไม่แตกยังไม่แตกเลือดเราหายไปแล้ว20 40จะ 50% 50% เราเปิด Battle Rage เกราะขึ้นมาก่อนมาเราตีขออีกทีนึงอีกทีนึง คือชุดเกราะนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกซึ่งตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้มองคุณสมบัตินี้นะ คุณสมบัติที่ว่าเมื่ออะไรก็ตามที่เลือดเหลือ 50% เขาจะสร้างโล่ให้เท่ากับ40เลือดเอ้ย 40% ของเลือดที่คุณสูญเสียไปนะฮะมันจะทำงานคล้ายๆกับเกราะหนังมังกรเนาะไอ้ Dragon Scale ใช่ปะ คล้ายๆเกราะหนังมังกรซึ่งตัวนั้นอะ สตาร์ทมาเรายังไม่ได้เกราะนะ สตาร์ทมายังไม่ได้เกราะแต่เราจะได้เกราะก็ต่อเมื่อเราเปิด Battle Rage ฮะ ตัวเนี้ยค่อนข้างดีค่อนข้างดีและดีกว่า แต่ถ้าสมมุติเรามี Battle Rage 2ครั้งเกราะอันนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้นะ แต่ก่อนเนี้ยมันดีกว่าเพราะว่าสตาร์ทมาเราได้110เลยแล้วครั้งที่2มาเลือดเรามีเท่าไหร่เราได้ 40% ของเลือดนะฮะ ทำงานคล้ายๆกันเอาผมมองว่าสามารถใช้ทดแทนกันได้นะแล้วแต่สถานการณ์นะครับโอเคขออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฝ่ายตรงข้ามเป็นแส้หนามซึ่ง เหมือนเราจะแพ้เข้ามาแล้วรอบหนึ่งแล้วเขามีกระรอกเขามาขโมย buff เราแล้วเราจะเปิดอมตะได้ไหม mana ขึ้น4หยด5หยด6หยด5หยด6หยด5หยด6หยด7หยด6หยด7หยด9หยดโอเคเปิดอมตะแล้วฮะเราตีเรา stun เขาได้ฮะเกราะเขาขึ้นมาเกราะขึ้นมา46มาจากไหนเนี่ยเกราะเขาอะเกราะเขามาจากไหนเนี่ยตี ตีโอเคเราเปิดครั้งที่2ฮะ ครั้งที่2เลือดเขาเหลือ200โอเคตีไป damage 88โอ้โห160 เว้ย ขนาดต่อให้แถวหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ต่อให้แถวหนึ่งแล้วนะอ่ะขออีกครั้งนะฝ่ายตรงข้าม เป็นมังกรนะฮะเปิดอมตะก่อนเราเปิดโล่มา200กว่าหน่วย200กว่าหน่วยเนี่ยจากไอตัวตรานี้ด้วยนะฮะตรานี้ด้วยปุ๊บเกราะเราแตกไปแล้วแสดงว่าเขาแรงน่าดูเลยฮะเลือดเราไหลหายครึ่งนึงปุ๊บเปิดอมตะครั้งที่1เกราะขึ้นมาฮะเกราะขึ้นมาเราตี ตีตีเกราะหายแล้วฮะ8ขออีกหยดนึงอีกหยดหูวาย เกือบไปแล้ว ก็เกือบไปแล้วอันนี้ผมต้องมาลุ้นอีกหนึ่งหยดตรงนี้นะเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามงกุฎเอ้ยไม่ใช่เนี่ย ยังไม่ได้เปิด battle นะฮะมงกุฎตัวนี้เนาะ ต้องมาลุ้นน่ะ <laughs> ต้องมาลุ้นขออีกหยดหนึ่งแต่ดีนะที่ดาบสุดท้ายมันลงทันนะคลีไป159ฮะ59ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีฮะใช้ stamina น้อยขวดยังเหลืออีก1ขวดด้วยฮะโชคดีนะที่ผมได้ sapphire เม็ดใหญ่มาฮะ โชคดีเหลือเกินเพราะว่ามันสามารถเจาะเกราะได้ด้วย stun ด้วย cri ด้วยแล้วก็มีตราใบไม้ออกมาด้วยฮะ เกมนี้ค่อนข้างสบายฮะค่อนข้างสบายโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ